สวัสดีค่ะทุกคนจ้ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เคลียร์ทุกอย่าง ลงตัวแล้วเนาะอยู่ในกรุงเทพ วันนี้เราจะนั่งรถนอนกลับบ้านนะมันมีอยู่หกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งแล้วก็สองทุ่มก็ไม่ต้องกลัวที่ว่าจะไม่มีรถเนาะตอนนี้หกโมงไปถึงโน่นก็อาจจะหกโมงครึ่งแล้วก็จะไปหากินข้าวที่โน่นเนาะ ของก็ มีแค่นี้นะคะแล้วก็ แค่นี้เราได้อะไรฝากพ่อแม่
สตอค่ะ
ได้สตอเราไปกินข้าวอยู่ร้านหมู่บ้านนักกีฬาเนาะ คนมีสตอตาย มาขายนี่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยว ก็แต่งตัวแบบชิวๆชิคๆนะคะกลับบ้านเราแล้วนะคะเดี๋ยวความคืบหน้าคืบหลังของพ่อใหญ่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังเนาะทุกคนก็เดี๋ยวไอซี่ให้เราเป็นคนอัดวิดีโอว่าดีกว่าเนาะ อ่า เขาเรียกอะไรนะน้องสะใภ้น่ะเพิ่นสิไปแล้วแล้วเราบอกว่าไอสิไปเพิ่นบอก จักพี่น้องเพิ่นเราบอกว่าอย่าเพิ่งมาแล้วว่าจังนี้เออเธอน่ะอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวให้น้องสะใภ้น่ะไปก่อนเออก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องไอ้ก็จักสิว่าจังไดบางเทื่อก็ได้เด็กกรุงเทพได้ลาวก็ได้ ไปถึงโน่นก็ประมาณเจ็ดแปดโมงแต่น้องหมูบอกว่าไปสายได้อยู่ไปครึ่งวันก็ได้อยู่
ใช่เพราะว่าช่วงนี้อันนั้นไง
มันยังไม่แบบเร่งเรียนสักเท่าไหร่ใช่ไหม
ก็ไป นั้นว่า
ไปค่ะเราไปกันเลย ดู ข้างบนเนาะว่าเราทำอะไรเสียหาย โรงเรียนกันไล่ตายสูตรออกหมด เมื่อวานนี้ใส่พาราไปที่ปวดหัววันแบบปวดหูวันนี้ก็ดีขึ้นเยอะ ไม่รู้ว่ารถจะติดหรือเปล่านะ จะค่ำๆเนาะ ไอ้โบยังก็ติดแล้วมันเหมาะกับเรา จะไปกินข้าวที่หมอชิดเนาะ
ได้
โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรออยู่หน้าซีคอนออกมาทางนี้เดี๋ยวรถชน หิวข้าวอยู่นะน้องโบเขาจะเป็นคนที่ชอบกินพิซซ่าหน้าคาวาเอียนนะคะ แต่วันนี้ไม่ทันนะเดี๋ยวไปกินที่อื่นเนาะ กับซุปหน่อไม้ดอง
ใช่ <laughs> กิมจิ
กิมจิกิมใจ เดินมาเร็วๆ ฝนก็เหมือนจะตก ยกเอาฉันก็เดินแต่ตัว ฝนสิตกเลยเนี่ย
อันว่า
<laughs> เปิดไปแท็กซี่ ได้ไหม <laughs> ได้ปะลูกโอเคเก่งปิดเลยจ้า ไปค่ะ กลับบ้าน ไปไว้ลูก รถติดแหงซอยนี้เนาะ ไปค่ะทุกคนเมื่อเฮือนเฮามาจำบะแดก
แม่น
ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเรา
กลับบ้านกันเถอะ
หิวข้าว ตรงนี้เราพักอยู่หน้าซีคอนค่ะ โรงแรมก็โอเคอยู่เนาะ ได้นะ แต่ว่าเพียงแค่ ต้องมาแบบอยู่เฉยๆเนาะแกเนาะ นี่ก็ถึงหมอชิดแล้วนะคะ เราไม่ได้จองตั๋วมา เดี๋ยวเรารอ ขึ้นรถกันเลย ไปลงใส่โบเขา โคราชอ่ะ อ่ะ ฮันเดนครพนม นครพนม ท่าอุเทน ถ้ามีตั๋วแบบ เจ็ดร้อยหกบาท กับพรีเมียมเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะแบบรอบก่อนเรานั่งเจ็ดร้อยสามสิบนะ แต่อันนี้มันเพิ่งเริ่มตอนวันที่สามสิบสิงหาที่ผ่านมา เขาปรับแบบยี่สิบสามที่นั่งอาจจะดีกว่า เดี๋ยวลองดูเนาะ ราคาก็พอๆกับ เอ่อ เครื่องบินนั่นแหละ แต่เราอยากนั่ง เราอยากนอนไปแบบชิลๆนะคะ
ใช่ เรานอนพักเนาะ
เนาะ แบบบ่ได้ฟ้าว
ใช่ แม่น
ฮอดจักโมงแล้วตอนนั้น เมื่อกี้เนี่ยเนาะ เราว่าเราจะซื้อแบบเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดบาทแบบนอนนะคะ แต่ว่า มันไม่มี แล้วก็มันมีรอบทุ่มสี่สิบห้า แต่ว่ามันไม่มีเบาะที่นั่งด้วยกัน ก็เลยเลือกที่จะนั่งด้วยกันเป็นสองทุ่มสี่สิบห้าก็ดีเหมือนกัน ตอนนี้ทุ่มครึ่ง ก็รออีกหนึ่งชั่วโมง ก็พอดีไปกินข้าวหิวข้าว
ใช่เราก็หาอะไรกิน
เมื่อฉันได้ลงได้แล่น แต่ถามว่าในรถอะมันมี อ่าอาหารให้ไหม มันมี แต่ว่าเราก็อยากนั่งชิลๆก่อนเนาะ
ใช่
นี่ก็เป็นฟู้ดคอร์ทเรา
แล้วก็ดื่มด่ำกับกรุงเทพก่อน
ใช่ วันสุดท้าย ก็คิดอยู่แบบว่า คิดว่าเราจะไม่ทันนะ แต่ก็ทัน เพราะว่า เอ่อ รอบสุดท้ายสองทุ่มสี่สิบห้าเนาะ นะคะทุกคน แต่ว่าจะบอกว่านครชัยแอร์เนี่ย ก็จะบอกว่านครชัยแอร์ คือแบบว่าคนรอเยอะสุด เพราะว่ามันอาจจะเป็นบริษัทเดียวที่แบบเฮ็ดรถนอนมานะ ฉัน ฉันคิดว่านะ เนาะ
อาใช่
นอกเห็นเห็น เห็นบ่ข้างๆนะเชิดชัยนะหกร้อยกว่าบาทนึงนะ ก็ยังบ่มีคนแบบอันนี้ค่ะนะ ไปเรากินข้าว เดี๋ยวแลกคูปองก่อนนะคะ หิวข้าว กินข้าวราดแกงกับสามก่อน
กินเป็นบ่น้อ
เธอกินอะไรเธอ
เราดูก่อน
ข้าวราดแกงฉ่ำๆหรือว่าแกจะกินก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่บ่
ข้าวมันไก่
อยากกินหมด กินอะไร เธอจะกินอะไร ดูก่อนเหรอ
กินข้าวมันไก่
นี่ข้าวมันไก่เหรอ ข้าวมันไก่อะข้าวมันไก่ตอนบะพิเศษอยู่บะ
บอก
เอาข้าวมันไก่ ธรรมดา ต้ม
เจ้ากินยัง
ก็หิวข้าว ค่อยเลยกินหมดบ้านเลยตอนนี้ค่อยหิว
กินได้ทุกอย่างตอนนี้ หิวแฮง
เวลาหิว โอ๊ยแกเราไม่ได้กินส้มตำนานส้มตำก่อนนะ
ขี้ขี้บ่เหี่ยวอะ
ส้มตำนะ บอมันมีอันนี้อยู่
เอาเรื่องก่อนได้ไหม
ไวขนาดเลย ถาดอยู่วะ มีถาดอยู่วะ ราดอะไรเนาะเดี๋ยวฉันราดให้นะ
ได้
พอไหม พอไหม
พอ
เป็นจะแซ่บ
เจ้าหิวเจ้าหิว
มาทาน
เสียชีวิต คนและบาดเจ็บสิบเก้าคนมาแล้ว
ฉันไปซื้อ
ทำให้ชาวบ้านที่นั่นนะครับกังวลว่าจะเกิด
นี่ อือหือ ฉันหิวเลย หิวเนาะ หิวไหม ตั้งแต่ เที่ยงหรือเปล่า อันนี้ห้าสิบ อันนี้ห้าสิบโอ้ย อันนี้หกสิบ อันนี้ห้าสิบ ส้มตำ ห้าสิบบาท
อือหือ
อืมอร่อย
ไปคิ้วบางลงพ่อไม่ลดละความพยายามครับจนนำไปสู่การตรวจดี
อืมอร่อยมากเลยข้าวราดแกง
เอ็น เอ แล้วก็พบว่ามีการสลับตัวเด็กจริงนะครับวันนี้ทางโรงพยาบาลแถลงข่าวน้อมรับ
อืม ร้อนๆ อันนี้ก็เผ็ดพอแรงแล้วนะแต่เราอยากกิน
ที่มีการดูแลด้วยหัตถการทั้งการให้น้ำเกลือ
อืม
และการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามีการถอดสายรัดข้อมือออกครับทำให้เกิดความผิดพลาดสลับตัวเด็กขึ้น
อืมกับข้าวอร่อยมาก
ทั้งนี้โรงพยาบาลพร้อมรับผิดชอบนะครับตามที่ผู้ปกครองร้องขอโดยให้เด็กทั้งสองคนรักษาพยาบาลฟรีจนถึงอายุ
ก็เสร็จแล้วบอก ส้มตำแล้ว
ยี่สิบ ปีครับและให้เงินเยียวยาจิตใจครอบครัวละ หนึ่งแสน บาทครับ
พอละ
ก็ได้มีการสลับตัวนะฮะ ให้ถูกต้องภายในวันที่เขากลับมา ตรวจซ้ำในวันดังกล่าวเลยนะครับซึ่งครอบครัวหนึ่งก็เป็นคนไทยครอบครัวหนึ่งก็เป็น คนเมียนมานะครับก็ได้แก้ไข ในเบื้องต้น ทันทีแล้วก็มีการตรวจยืนยันเพื่อการที่จะเยียวยา
อืมอร่อยอร่อย
ความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นให้กับ
ตัวเราบอกกินก็ได้ได้แต่เราอิ่ม
ทาง
กิน
ในส่วนของผู้ปกครองนะฮะพ่อแม่ของทั้งทั้งสอง
อืม ชิมส้มตำอยากกินนะคะตั้งแต่มากรุงเทพ
ทั้งสองครอบครัวนะครับ
ขณะที่พ่อชาวไทยระบุว่าพอใจกับการเจรจาโรงพยาบาลเยียวยาตามที่ครอบครัวร้องขอและมีข้อมูลชี้แจงที่ชัดเจนก็ถือว่าเรื่องนี้จบลงด้วยดีค่ะ
กินวันนั้น เป็น เอ่อยำปู เราไม่ได้กินนะ อืมอร่อย
ข้อเสนอไปตั้งแต่วันนั้นแล้วก็คือเขาก็ให้ตามที่เราตกลงไว้ วันวันศุกร์ที่ที่เรามาคุยกันไว้แล้ว
ไม่เห็นแล้วเนี่ย
จากพ่อชาวไทยบอกว่าทารกชาวไทย
เห็น
เป็นไก่
เพศหญิงเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม น้องมีอาการหายใจเร็วค่ะ ก็เลยต้องแยกห้องกับคุณแม่ จนเมื่อวันที่ สิบเจ็ดสิงหาคม
พี่โบบอะ
พ่อสังเกตว่าลูกหน้าเปลี่ยน
อืม
ฮะ
ผมสั้นลง
หมู
คิ้วบางลง
อันนั้นบอกว่าอยากปรึกษา
ซึ่งตัวคุณพ่อเนี่ยค่ะ ถ่ายรูปลูกเอาไว้ทุกวันก็เลยเห็นความเปลี่ยนแปลง
บริอวดแต่ปรึกษาซื่อ
นอกจากนี้ก็ยังสังเกตเห็นว่าป้ายชื่อที่
ปกติอวดอะ
ปกติ
ข้อมือ
อันนี้ก็
อวดแบบความน่ารัก
ลูกสาวหายไป รวมถึงเสื้อผ้าที่สวมใส่ดูจะไม่ใช่ของลูก
บ่บ่
พอโรงพยาบาลที่รับลูกกลับบ้านได้ ระหว่างนั้นพ่อยอมรับว่าพ่อสงสัยมาตลอด
ชอบ
ว่าเด็กที่รับกลับมาบ้านไม่ใช่ลูกของตัวพ่อเอง
รสชาติเป็น ได้ไหม
ซึ่งคุณพ่อก็พยายามจะ
ได้ไหมน้ำจิ้ม
เค็มมันจะเค็ม
สอบถามมายังเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตลอดนะคะ
ฮะ
มันจะเค็ม
ได้รับคำชี้แจงว่าลูกของเขา
เข้มข้นเหรอ
เค็ม
ไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าให้ยาเจ็ดวัน
แต่อันนี้
ส่วนที่ข้อมือรอยช้ำอันนี้เพราะว่าเจาะ
คือว่าใส่เยอะเหรอหรือว่ายังไง
น้ำซุป
เลือด ซึ่งมีรอยช้ำจริง ส่วนกรณีที่ผมสั้นลง คิ้วดูหายไปบางลงจางลง
ก็พอได้แหละ
ทางโรงพยาบาลชี้แจงว่าเด็กเล็กๆเนี่ยหน้าเปลี่ยนทุกวันค่ะ
อร่อย
ต่อมาครับเขาได้รับคำแนะนำนะครับให้ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ตัวเขาภรรยาและเด็กที่รับมาจึงไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลครับ
ใส่นมตอบเร็วอะ
ไม่ได้นอนของเขาเบิ่งโทรครับ
จึงพบว่ามีการสลับตัวเด็กจริงนะครับผลตรวจพบว่าครอบครัวของเขาก็คือตัวเขากรุ๊ปเลือด
กำลัง
เอ บี ครับ
ได้ได้ ละเมิดกับความ
ตลกแฮ
คือคือเทศดีโบ เออ สวยสวยเลิศ เลิศได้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  ได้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 เออได้ได้ ได้เลิศเลิศเลิศไป
ทางได้รับทราบเลย ขอรบกวนทุกท่านนาทีจึงจากขึ้นรถชานชาลาหมายเลขหนึ่งร้อยหกด่วนนะครับนั่งรถไปรอจอดรับผู้โดยสารนะครับ
ตอนนี้เราก็นั่งรอรถนะคะทุกคนยังไม่มาเนาะ เหลือสิบนาที เราก็จะได้กลับบ้านแล้วแล้วเมื่อกี้นี้ว่าสิโดดลงไปสิโดดขึ้นไปนั่นนะ
ตอนนี้นะคะเราก็
รถเรามาแล้ว
ก็คือเรานั่งตรงที่รถจะมาจอดเลย
มาเลยเขาเกือบเหยียบหัวเราแล้วนะ
ใช่กับเหยียบหัวเรา
ไปค่ะเดี๋ยวพาน้องโบดูอาชีพที่เราอยากเป็นเองมาเนี่ย่
ใช วันนี้จะเป็นอาชีพอะไรมาดูกันค่ะ ก็คือเราต้องทำยังไง อันนี้คือยื่นตัวให้เขาเลยบอก
สุดห้าครับ
ใช่ค่ะ โอเค
Okay, English is also very nice.
Yeah.
Excellent. And you girls from Bangkok, excellent.
Because no, you have to wait.
Yeah, ขอบคุณครับ
Yeah. ค่ะ ตอนนี้เราก็รอบนี้มันเป็นแบบมันไม่เหมือนที่ไอ้นั่งมันจะเป็นแบบใกล้กว่ากันมากกว่าเหมือนมันเล็กเนาะ รอบกว่ามันใหญ่แบบใหญ่มากเลยนะราคามันก็แค่ต่างกันแค่สามสิบบาทแต่ว่าวันนี้นะมันไม่มี นะทุกคนก็โอเคแหละแต่เขาก็สิมาแจกขนมขนมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเป็นช่วงๆเนาะก็พอดีแหละได้นอนเนาะถ้าสมมติว่าเรามาแล้วคนไม่รู้จักก็จะเก่งหน่อยนะ เนาะ โอเคค่ะ
ก็สร้างเลยเขาว่า
เออซบซบเห็ดบุญคืนมันบริเต้นไหนสวนสัตว์ ก็
แม่
ที่ทุกคนตอนนี้เราก็รอบนี้มันเป็นแบบมันไม่เหมือนที่ไอ้นั่งมันจะเป็นแบบใกล้กว่ากันมากกว่าเหมือนมันเล็กเนาะ รอบกว่ามันใหญ่แบบใหญ่มากเลยนะราคามันก็แค่ต่างกันแค่สามสิบบาทแต่ว่าวันนี้นะมันไม่มี นะทุกคนก็โอเคแหละแต่เขาก็สิมาแจกขนมขนมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเป็นช่วงๆเนาะก็พอดีแหละได้นอนเนาะถ้าสมมติว่าเรามาแล้วคนไม่รู้จักก็จะเก่งหน่อยนะ เนาะ โอเคค่ะ
ก็สร้างเลยเขาว่า
เออซบซบเห็ดบ่รู้เรื่อง เห็ดบ่รู้เรื่องจ้ะ น้องโบมารอบนี้คุ้มแฮง
คุ้มแฮง
ขึ้นเครื่อง ลงเรือ
ขึ้นรถไฟ
ขึ้นไฟขึ้นขึ้นไฟฟ้า รถมอเตอร์ไซค์แท็กซี่บ่มีหยังที่ยังบ่ได้ขึ้นเลยอ๋อเหลืออย่างหนึ่ง
แม่นมากรุงเทพหยัง
รถสองแถว แล้วก็มาขึ้นรถทัวร์
แม่น รถบัสก็ได้ขึ้น
เดี๋ยวจะ ขึ้นหมด
ขึ้นทุกอย่าง
เนาะ
วินก็อันขึ้นวินมอไซค์ก็เกือบหงายหลัง
ขึ้น <laughs> คุ้มแฮงเนาะ
แม่นขึ้นรถก็เกือบตกน้ำ
คุ้มแฮงรอบนี้
<chuckles> ไปขึ้นเรือก็ตกน้ำ
<laughs> เรือ มีแต่แนวเนาะ ก็โอเคนะคะสองวันสามคืนเนาะใช่ไหม
สองคืนสามวัน
เออสองคืนสามวันก็ เออ ก็คุ้มอยู่เนาะก็มีความสุขเหมือนแบบว่าอยู่นานมากเนาะ
แม่นอยู่ส่ำนี้ก็พอแรงแล้วล่ะ
เนาะพอเมื่อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาจะเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอย่างแน่ ไปพอ ได้ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ <laughs> เฮ้ยนี่เดี๋ยวรถไอ้เลิศนี่
ใช่แล้ว
นั่นแหละพอมา
โอ้ย เจ้านี่ เห็นรถไถกับว่าผู้นั้นผู้นี้
ไอ้โจไปส่งไหนไหนโจ <laughs> สามหน้าตาเป็นแบบไหน ก็แล้วแต่ ปะ ว่าจะอ่านั่งรถ
สามล้อ
สามล้อ
สามหล่อไง
สิบอาสาม
สามหล่อไผ่โกน
เอามันจะมีอยู่คันหนึ่งไหนโบยไหน
อ๋อ
โอ้โหละทุกคนดูสภาพนะ
อย่า
เดินกลับนะไม่มีใครมารับนะ ไม่เป็นไรใกล้ๆนี่เอง ใช่ไหมแก
ใช่ค่ะ
เดินได้นะ
บ้านเราก็ไม่ได้ไกล
ใช่เพราะว่าเรียกสองสามคันแล้วไม่มีใครจอด
บ่บ่มีไผรู้จัก
เออ ไม่มีใครรู้จักนี่เดนี่เดในม้าของจริงนี่
แต่
นี่
เออ เจ้า ของแท้
เด็กกุสุมาน
เฮากับคนดังอยู่สุมันอยู่สีไปใส่ก็มีแต่คนรู้จัก
ต้องเดินอย่างงี้ เออ นี่เราก็คิดว่าพี่สาวเปิดร้านนะคะ พี่สาวด้านปิดร้านเซอร์ไพรส์กว่าก็เลยไม่มีรถกลับก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละโบกหลายคันละ โอเคสำหรับทริปนี้เราก็มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะทุกคนขอบคุณกำลังใจจากทุกคนมากๆนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย